ฮอยลุนด์ก็อดคักขนาด ซื่อนี่เป็นของเขา ลบไป ฉายาเดอะกรวยบ่มีอีกแล้ว หันว่าในลีกก็ไปเฮ็ดดีคักโพดคักโพอยู่แล้ว พอมาทีมชาติลาวก็ยังเอาอีก ฟอร์มดีแฮงบ่มีตกเลยครับ ลงแข่งขันบอลโลกพ้อกับกรีซแค่ 21 นาที กองกลางฝั่งตรงข้ามผู้แสนดี ใจดีจ่ายบอลผ่านมาเข้าทางฮอยลุนด์ ที่ยืนถ่าแบบโกโก้ในกรอบเขตโทษ และได้ของฟรีปานถวายพานมาให้ส่ำนี่ ฮอยลุนด์บ่ถ่าบ่รอช้า ลาวก็จิ้มเข้าเบาๆไปหนึ่งตุง เขาสิว่าทางฝั่งกรีซใจดีโพด จ่ายบอลเสียให้ เอาอีกแล้วครับ โดนลูกโหม่งของโยอาคิม แอนเดอร์เซน บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งตุง ก่อนที่กองหลังสิโชว์สเต็ปพลาดอีกแล้วอีกเทื่ออีกครั้ง เฮ็ดให้มิเคล ดัมการ์ดฉกบอลไปยิงแบบสบายๆ สกอร์ไหลแบบชิวๆไปแบบ 3-0 หันแต่ว่าตอนท้ายเกมของกรีซสิตีไข่แตกได้ลูกหนึ่ง แต่ก็บ่ทันได้กินได้แซ่บ จบเกมเดนมาร์กชนะไป 3 ประตูต่อ 1 ได้ไปต่อในรอบเพลย์ออฟเป็นอย่างน้อยเด้อครับ แล้วก็ส่งกรีซเมือบ้านไปเบิ่งบอลอยู่กับครอบครัวพุ้นละเด้ แต่ว่าของแบบนี้ยกให้ของดีคักๆ รัสมุส ฮอยลุนด์ เดอะก็อด